โอ้ยพระเจ้าช่วยช่วงนี้มีแต่รถดีๆระดับเทพระดับเซียนลงมาโอ้โห สร้างบุญบารมีกันใหญ่นะครับคราวนี้โอ้โหโคตรงามครับผมโคตรงาม Land Rover Series 3 เวอร์ชั่นกระบะหัวเดี่ยวนะครับ โอ้จัด fitment ทำจัดทรงทำสีมาใหม่ครบในสภาพที่เรียกว่า เห็นแล้วถึงกับ เข่าอ่อนเลยทีเดียวนะครับ ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคันนี้ราคาไม่ได้โหดร้ายเลยนะครับซื้อรถที่ จัด fitment มาในระดับเรียกว่าเป็นรถใหม่ขนาดนี้แต่ราคาเนี่ยยังไม่เท่ารถป้ายแดงเลยโอ้โหเห็นแล้วพร้อมใช้จริงๆนะคุณได้รถกระบะที่มีชื่อเสียงและโปรไฟล์ระดับโลกขนาดนี้นะครับแล้วเขาก็ทำมาให้แล้วไม่ได้อยู่ในลักษณะสายโคลนสายติดสกปรกนะนี่หล่อสะอาดขับในเมืองนะครับแต่สเปคนะไม่ให้อะไรมาเลยเพราะงั้นผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเครื่องอะไรแต่เครื่อง Land Rover ลองถ้าได้ maintenance เปลี่ยนเครื่องก็ต้องลงดีเซลครับไม่ต้องห่วงถ้าดีเซลมันก็มีไม่กี่ตระกูลนะตระกูลไหนก็ไว้ใจได้นะครับรถมันคันขนาดนี้เริ่มเทิมห้องเครื่องเหลือเฟือครับวางโครงวางแท่นเครื่องได้อย่างสบายๆจะลงเครื่องอะไรก็ ไม่มีปัญหา โอ้คันนี้แม่ยอมเลยนะยกนิ้วให้เลยนะคือคุณขับคุณได้ไปครอบครองนี่มันเหมือนรถใหม่นะครับมันไม่ใช่รถที่คุณเอามาแล้วอาจจะต้องไปขัดสีฉวีวรรณใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาทำมาให้เสร็จแล้วสีสันคลาสสิกอะขับออกไปมันมีรสนิยมไงคุณมันมีแต่คนเขามองแล้วเขาชื่นชมคุณขับในเมืองนี่เขาก็มองเหลียวหลังคอหักกันเลยทีเดียวขับนอกเมืองมันก็พร้อมลุยใช่ไหมครับอุปกรณ์ติดรถทุกสิ่งทุกอย่างมันแข็งแรงทนทานไปหมดเลยคืออาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบรถแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ชอบที่สุดนะสไตล์นี้นะผมไม่ได้ชอบที่สุดแต่ก็เป็นผมชอบสไตล์ที่มันงานอาร์ตแล้วมันเป็นรถที่มองแล้วมันยังอยู่ได้อีกนานครับผมนะฮะผมไม่ค่อยชอบรถตลาดเท่าไหร่นะโอ้คันนี้งามจริงๆนะครับสนใจนี่ผมว่าสายเก็บสายสะสมหรือจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นต้องขนาดนั้นหรอกครับบางทีคนที่มีกำลังที่จะซื้อรถใหม่สักคันคันนี้ถูกกว่ารถป้ายแดงอีกอะถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองนะแล้วลองรถอย่างนี้ดูนะ ดูแลง่ายบำรุงรักษาง่ายคุณอย่าไปคิดว่ามันยากคุณดูอะไรหลายอย่างไฟลงไฟเลี้ยวอะไรที่เบสิกมากๆนะครับมัน อย่าไปคิดว่ามันยากก็ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียว รถอย่างเงี้ยมันไม่สร้างปัญหาหรอกครับ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะโอ้ไปดูราคากันครับแล้วก็จะรู้สึกว่า มันคุ้มกับเงินในกระเป๋าแน่นอนครับ ขับไปไม่มีอายใครอะครับเนี่ย Land Rover Series 3 ไม่บอกรายละเอียดนะครับ ผมก็ บอกได้แค่ที่ความรู้สึกนะครับ ไปดูราคาครับผม 380,000 บาท 380,000 บาท ไม่ใช่ราคาที่ถูกแล้วก็ไม่ใช่ราคาที่แพง แต่เป็นราคามาตรฐานค่อนไปทางบนนะครับ ราคามาตรฐานค่อนไปทางบน ซึ่งผมมองว่าคุ้มครับ สำหรับท่านที่มาสายนี้ ถ้าท่านสายลุยโดยเฉพาะท่านก็เชื่อว่าท่านอาจจะ หารถเองจับรถเองมาปั้นเองได้สำหรับสายเมืองนะครับ อยากได้รถอย่างนี้มาในครอบครองขับทำงานได้เก๋ๆไก๋ๆมีความชอบในความคลาสสิกนี่คันนี้นี่คุณเลย คุณเอามาคุณไม่ต้องทำอะไรเลย เสร็จกระโดดขึ้นรถขับอย่างเดียวโคตรเท่เลยจะบอกให้ นะ สนใจจริงๆจัดไปครับ ราคาถูกกว่ารถป้ายแดงอีกอ่ะ 380,000 บาทครับผมมีลิงก์ด้านล่างมีเบอร์โทรศัพท์ให้ครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถแบบนี้มีมาเรื่อยๆแน่นอนครับผม